สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ลุงนินูจากช่องกรูรู้ปลาคาร์ปนะครับวันนี้ลุงนินูมีภารกิจนะครับจะเดินทางไปบ่อลูกค้าท่านหนึ่งเป็นนักเลี้ยงปลาคาร์ฟมือใหม่ไฟแรงนะครับเป็นท่านใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปลุงนินูนะครับก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนนี้นะครับเรากำลังจะก้าวเข้าสู่มืออาชีพนะครับช่องของเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับสังเกตว่า subscribe ก็มีแบบจำๆเลยนะครับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษถ้าเกิดใครยังไม่ subscribe นะครับ subscribe ด่วนเลยนะครับเพราะว่าช่องเรากำลังจะโตขึ้นครับเดี๋ยวไปดูครับว่าบ่อลูกค้าท่านนั้นเป็นใครครับไปครับทุกคนครับตอนนี้นะครับลุงก็ขับรถมาใช้ระยะเวลาในการเดินทางหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับก็มายืนอยู่ตรงนี้นะครับเขตห้วยขวางแล้วก็ด้านหลังนี้นะครับไม่ใช่บ้านเจ้าของที่เราจะมาดูปลานะครับคือบ้านหลังนี้ครับเดี๋ยวลุงจะไปกดกิ่งนะครับ เอ้ยไม่ใช่กด อ่าน่าจะอันไหนสักอันหนึ่งนะครับอันไหนสักอันหนึ่งอ่ามันเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเลยครับกดอันนี้กันเนาะอ่ะโอเค โอเคเดี๋ยวเราก็รอเจ้าของบ้านเปิดประตูแล้วเราเข้าไปชมด้านในกันครับว่าบ่อนี้เป็นบ่อของนักเลี้ยงท่านไหนวันนี้นะครับ ใส่เสื้อมาเหมือนหนาวเลยนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบมกราแล้วนะครับปีนี้ถือว่าหนาวดีมากนะครับอากาศดีๆเลยเดี๋ยวไปชมครับด้านในว่าบ่อจะมีความอลังการและปลาจะสวยขนาดไหนนะครับวันนี้นอกจากมาดูบ่อแล้วจะมาดูปลาด้วยนะครับเดี๋ยวรอเจ้าของบ้านเปิดประตูครับสักครู่ครับตอนนี้นะครับลุงก็อยู่ที่บ่อของลูกค้าท่านหนึ่งนะครับก็นั่งอยู่ด้านซ้ายมือของลุงนะครับเดี๋ยวอยากให้ลูกค้าของลุงแนะนำตัวนิดหนึ่งครับสวัสดีครับพี่ไก่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนี้พี่ไก่นะครับพี่ไก่ที่นี่เขาเรียกเขตไหนครับ
ใช่ครับผม เอ่อดินแดงครับ
ดินแดงห้วยขวางห้วยขวางไหมครับห้วยขวางอ๋อถือว่าเป็นใจกลางเมืองแล้วก็จับพลัดจับผลูยังไงครับถึงมาเริ่มเลี้ยงปลาคาร์ฟได้
ใช่ครับใช่ครับ จริงๆอยากเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอดีสร้างบ้านใหม่แล้วก็มีโอกาสก็เลยให้สร้างมาบ่อปลาพร้อมบ้านเลย
อ๋อ อ๋อสร้างบ่อปลาพร้อมบ้านเลย
ใช่ครับ
นะครับถ้าลุงจำไม่ผิดนะครับบ่อนี้ไม่น่าจะเป็นบ่อแรกใช่ไหมครับ
อ่าตอนแรกที่สร้างมามันจะเป็นบ่อใหญ่เลยบ่อร้อยตัน
บ่อใหญ่บ่อไรตันใช่เพราะว่าลุงเคยมาล้างช่องกรองครั้งหนึ่งตอนนี้ปรับเป็น
ใช่ครับ ก็เลี้ยงมาได้ปีหนึ่งแล้วก็ตอนนี้แก้ใหม่หมดสองบ่อแยกเป็นสองบ่อ
ระบบอะไรบ้างอยากให้พี่ไก่ช่วยขยายความนิดนึง
ก็น้ำเข้ามาช่องแรกก็จะผ่านดำก่อน
อ๋อพันดำนะครับต้นช่องนี้คือดำดำฟิลเตอร์นะครับ
ผ่านดำ ใช่ดำเสร็จปุ๊บน้ำออกจากดำก็จะมาเออเป็นช่อง
นะครับ
fix bed
fix fix bed ก็คือ
อ่าแต่ตอนนี้แบบตีเออตีให้เม็ดบุ๊บมันจมก่อน
อ่า อ๋อมันจมอยู่นะครับ
เป็น fix เพื่อดักตะกอน
ดักตะกอนละเอียดละเอียดนะครับที่มันหลุดรอดมาจากช่องดำเพราะเสร็จจากช่องนี้เราไปช่องไหนครับไปช่อง
ครับ ดำ มาช่องนี้ช่อง
move
move
ช่อง move ก็คือไอตัวพลาสติกเนี่ยครับที่มันเป็นเม็ดๆเนี่ยเขาเรียกว่า moving bed moving bed อ่าอันนี้เป็น
moving bed
fix fix ก็คือมันจะต้องกรอบอย่างเงี้ยเพื่อกันพวกฝุ่นละอองนะครับอ่าพอหลุดไปนู้นปุ๊บไปถึงช่อง
อ่าเก็บฝุ่น
move
อันนี้ก็จะปั่นละ
เราจะปั่นไอตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ยก็คือจะขยายความนิดนึงก็คือมันเป็นวัสดุกรองที่มีผิวสัมผัสที่จะให้จุลินทรีย์ไปเกาะอยู่ตามนี้
อยู่ ครับ
พูดง่ายๆก็คือเป็นบ้านของแบคทีเรียนะครับ
อ่าครับผม
มันก็จะข้ามไปช่อง moving bed moving bed นี้ก็จะปั่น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 อ่าพวกจุลินทรีย์ก็จะเอาของเสียมาใช้
ครับ นะครับ
นะครับพอถัดจากช่องนี้มาก็จะมาช่อง
ถ้าอยู่ข้างล่างแล้วก็พื้นที่เหลือก็เลยไว้ ที ดี เอ็ม
อ๋อมีด้านด้านบนเอ่อมันมีสเปซช่องว่างอยู่ก็เลยใส่ที
อ่าก็เลย
ดี เอ็ม
วางวางหิน ที ดี เอ็ม ไว้
อ่าอ่า อันนี้เป็นด้านล่างเป็น
มาทาร่า
มาทาร่านะครับ แล้วก็ top ด้วย ที ดี เอ็ม หินดาวตัวนี้ก้อนหนึ่งหลายบาท <laughs> ก้อนหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ประมาณนั้น
นะครับพอถัดจาก ที ดี เอ็ม กับมาทาร่าแล้วก็มุดมาด้านล่าง
ครับ
เพื่อที่จะมาขึ้น
อันนี้คือช่อง ที ดี เอ็ม ล้วนๆ
ที ดี เอ็ม ล้วนๆเลยเอ่ออยากให้พี่ไก่อธิบายนิดนึงครับว่าข้อดีของ ที ดี เอ็ม เนี่ยมันดียังไงครับถึงถึงเลือกใช้
มันก็มันก็เหมือนเป็นที่อยู่แบคทีเรียด้วย แล้วก็ช่วย ช่วยปรับคุณภาพน้ำถ้าเราใส่ตาม เอ่อตามปริมาณที่เขาบอกว่า สิบ ก้อนต่อหนึ่งตัน
อ๋อสิบก้อนต่อหนึ่งตันก็คือง่ายๆเลยก็คือ
สี่สิบ ตันแล้วก็สี่ร้อยก้อน
สี่สิบ สี่ร้อยก้อนอ๋อ
แต่บ่อนี้ยัดไปประมาณประมาณห้าร้อยแล้ว
ก็คือ ก็คือในความเข้าใจของลุงเนี่ยก็คือไอ้ตัว ที ดี เอ็ม เนี่ยนอกจากเป็นบ้านของแบคทีเรียแล้วไม่รู้ว่าตัวของมันเนี่ยจะปล่อยพวกสารละลายอะไรมาทำให้คุณภาพน้ำดูดี
มันก็เหมือนพวกภูเขาไฟที่เขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็
อารมณ์ประมาณนั้นก็พอถัดจากนี่มาปุ๊บก็จะมาอยู่ช่องสุดท้าย
ช่องสุดท้าย
ช่องน้ำดี
ช่องน้ำดี
ช่องน้ำดีก็
จะผ่าน ยู วี มา
ตรงนี้ก็จะใส่ ยู วี เยอะเลยนะครับเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคด้วยฆ่าพวกตะไคร่ด้วยสาหร่ายเซลล์เดียวเพื่อให้น้ำมันใสนะครับพอเสร็จจากช่องนี้ปุ๊บน้ำดีก็จะถูกส่งออกไปที่ม่านน้ำด้านหัวบ่อ
มีปั๊มตัวหนึ่ง
อ่ามีปั๊มตัวหนึ่ง
ออกน้ำตกแล้วก็ปั๊มตัวหนึ่งยิงเออมันจะมีออกทาง
อ๋อมีกระแสน้ำด้านใต้ด้วยอ๋อ
สองตัวปั๊มสองตัว
นอกเหนือจากระบบกรองที่เรียกว่าเทพแล้วเนี่ยมีตัวทำความเย็นไหมครับ
มีครับ
มีตัว chiller ด้วย
มีครับ
มีตัว chiller ด้วยโดยปกติในสภาวะปกติพี่ไก่จะเลี้ยงปลาที่อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
ปกติถ้าไม่ได้มากผมก็จะตั้งประมาณยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่จากจากที่เขา recommend นะครับปลาที่มันจะกินอาหารดีแล้วก็สะสมพลังงานเนี่ยก็ช่วงประมาณสักยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เนี่ยครับๆกลาง
เลี้ยงแบบกลางๆแค่แบบคุมอุณหภูมิไว้ไม่ให้ปลาป่วยแค่นั้นเองไม่ไม่ให้อุณหภูมิสวิง
จากประสบการณ์ของลุงนะครับก็คือบางทีเรากดอุณหภูมิไปเยอะยี่สิบเนี่ยปัญหาก็คือปลาปลามันจะเป็นฝ้าพี่ไก่มีเคยเจอปัญหานี้ไหมครับปลาเป็นฝ้าเหมือนเป็นหวัดปลาอะไรประมาณนี้
ก็มีบ้างแต่แต่เราก็ปล่อยปกติมันหายเองนะ
อ๋อหายเองได้เหมือนกันครับแต่ในส่วนของลุงลุงก็จะจับขึ้นมา <laughs> แล้วก็ไปแช่เกลือทั้งสี่ห้าวันพอน้องก็หายดีปล่อยลงไปก็ไม่ได้มีปัญหา
เวลาปลาอะไรก็จะไม่เคยตักขึ้นมาเราเหมือนเรารักษาคุณภาพน้ำรักษาคุณภาพน้ำงดอาหารเนี่ยเดี๋ยวถ้าถ้าน้ำดีปลามันฟื้นตัวเองได้
ฟื้นตัวเองได้นะทุกคนไม่ต้องตกใจเหมือนลุงนะครับลุงเวลากดอุณหภูมิลงไปปลาเป็นฝ้าเป็นหวัดปลาก็กลัวก็จะจะตุยนะครับก็เลยรีบจับขึ้นมาจริงๆแล้วปล่อยไว้ในสภาพแวดล้อมที่น้ำมีคุณภาพก็จะฟื้นตัว
ใช่ถ้าน้ำเราดีแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าไปบางบ่อคือป่วยแล้วน้ำเน่าแล้วอะไรเงี้ยคือปล่อยมันปล่อยไม่ได้
งั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นบ่อที่หนึ่งเป็น main pond เป็นบ่อหลักใช่ไหมครับแล้วเห็นว่าด้านหลังลุงนี้ก็มีบ่อด้วย
อันนี้บ่อสอง
บ่อสองนะครับบ่อสองก็
ทำไม่เสร็จเท่าไหร่
ปริมาณน้ำประมาณเท่าไหร่ครับยี่สิบห้าตัน
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าตันโอ้ถือว่าใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงครับ
ระบบกรองก็คล้ายๆกัน
ระบบกรองบ่อนี้จะดีกว่าช่องเยอะกว่าแล้วก็
อ๋อช่องกรองเยอะกว่าอ่าใช่ใช่
ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดแต่จะมีเพิ่มก็คือวากิ
วากิ
แล้วก็ตัวจีนอก
จีนอกนี่ลุงไม่ไม่ทันจริงๆครับคืออะไรครับตัวจีนอกอ๋อจะจะเป็น
คือถ้าเป็นไทด้าจีนอกมันจะเป็นตู้แต่นี่จะเป็นจีนอกอย่างเดียวคือคือไม่มีตู้
ไม่มีตู้ไม่มีตู้
เพราะเพราะบ่อนี้ผมกะว่าเลี้ยงปลาที่มันแบบที่เราจะ condition
condition ก็คือเอาง่ายๆเลย
ระบบเต็มกว่า
บ่อเนี้ยเป็นเป็น full option เลยไม่ว่าจะเป็นตัวทำความเย็นระบบกรองเพื่อที่จะ condition ปลา
แล้วก็มีมีไฟด้วย
ประกวด อ่า
ซื้อมาแล้วยังไม่ได้ติด
อ่าลุงก็สังเกตว่าข้อนี้บ่อนี้น่าจะมีจุดอ่อนในเรื่องของแสง
อ่าแสงคือไม่โดนแดดเลย
ครับ ไม่โดนแดดเลย
ผมก็เลยต้องซื้อไฟมาติด
ติดไฟเอาติดไฟเพิ่มตรงนี้เนาะก็เป็นบ่อ condition แต่ในสภาวะปกติเราก็จะเลี้ยงในบ่อหลักนี้อยู่แล้ว ยกเว้นว่าช่วงไหนที่มันใกล้เวลาประกวดหรือว่าก็เลี้ยงอยู่อย่างนี้
ก็ก็เลี้ยงแหละเพียงแต่ว่าเอาปลาที่เราคิดว่าชอบหรือปลา
อ่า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 
แพงๆหน่อยมาลงบ่อนี้
ครับปลาแพงๆหน่อยปลาที่เราคิด
อาจจะเป็นสายพันธุ์หลัก
อืมอ่า
ที่แบบว่าเออต้องกินเลขสีพวกปลาวาไรตี้ส่วนใหญ่จะอยู่บ่อนี้หมดเลย
ตัวนี้ก็คืออันนี้เป็น mix นะครับก็คือปลาหลากหลายนะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับที่ให้ลุงนินูนะครับ
อ่าครับ
เข้ามาเยี่ยมชมบ่อ แล้วก็ดูนวัตกรรมใหม่ๆของระบบกรองนะครับ ว่ามันก้าวไปถึงไหนแล้ว มี drum มี moving bed มี ที ดี เอ็ม มี จี น็อก มีไฮดุงไฮด้าโอ้โห
บ่อนี้มั่วครับมีหมดอะไรเขาว่าอะไรดีใช่
อะไรคิดอะไรวะดี อะไรวะดีเอาหมดนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับบ่อนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางครับวันหนึ่งเราอาจจะมองว่ามันดูเยอะไป แต่วันวันหนึ่งคุณก็ยังคิดว่า เออ มันก็ต้องมีเหมือนกันนะครับโอเคครับเราไปคุยกันทางด้านต่อส่วนบ่อที่สองนี่คือใจคือตั้งใจ
ประมาณ สามสิบห้าตัน
เอาไว้ condition
อ่าครับผม
สำหรับการประกวดเพราะว่าพี่ไก่เป็นคนที่ชอบชื่นชอบการประกวดปลาอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดพอสมควร
ครับ
เพราะว่าระยะเวลาในการเลี้ยงแค่สองปี
ประมาณปีปีกว่า
ปีกว่าๆโอ้โหแต่ปลาผ่านผ่านมือมาหลายตัวแล้ว
ครับ
ก็หลายหลาย generation แล้วนะครับ
เพราะใจร้อนนะ
ใจร้อนนะ ด้วยความที่เราใจร้อนเนี่ยก็อาจจะเป็นเรียกว่าอะไรเนื้อหอมไปด้วยฟาร์มปลาต่างๆ
ครับ
หรือว่าแม้กระทั่งเราเองก็แบบเอ้ยคนนี้คือใครนะซื้อปลา มีแต่ปลาสวยๆแล้ววันนี้ถือว่าโชคดีมากมีปลาใหม่มาเข้าตัวใหญ่ๆเลยครับเมื่อกี้ที่ลุงดูมาแล้วนะครับนอกเหนือจากเรื่องปลาเข้าใหม่วันนี้วัตถุประสงค์ที่ลุงมาวันนี้ก็คืออยากจะมาชมบ่อชมบ่อนะครับก็คือบ่อเนี่ยอย่างที่ลุงบอกไปแล้วว่าประมาณสี่สิบตันตอนนี้เป็นบ่อที่มีหลังคาอยู่ในบ้านเลยสร้างพร้อมกับบ้าน
อ่า ครับยินดีครับผม ใช่ ใช่ครับ
ก็ปรับปรุงมาเป็นรอบที่สองแล้วก็น่าจะลงตัวแล้วนะครับน่าจะลงตัว
ก็น่าจะลงแล้วครับ
เพราะว่าเวลาในการปรับปรุงบ่อเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบเนาะวุ่นวายพอสมควร
ก็เกือบ สามสี่เดือนได้มั้งครับ
สามสี่เดือนนึงแล้วก็ปลาส่วนที่เคยเลี้ยงอยู่
เอาไปฝากไว้ที่ฟาร์มครับ
อ๋อฝากไว้ที่ฟาร์มเพื่อที่จะเลี้ยงเราจะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระในการที่จะต้องดูแลเพราะว่าปลาของพี่ไก่ที่ลุงเคยเห็นนะใหญ่มากใหญ่แล้วก็เยอะด้วย
ครับ ใช่ครับ
เยอะด้วยนะครับก็นอกจากงานอดิเรกเลี้ยงปลาแล้วก็ยังมีของสะสมอยู่ด้านหลังของลุงนะเข้ามาเนี่ยเหมือนแบบอยู่ในเมืองการ์ตูนเลยนะครับเป็นของสะสมที่เดี๋ยวจะดูในเสิร์ชนะครับที่ลุงจะแทรกเข้าให้นะครับแล้วก็ระบบกรองก็อย่างที่บอกแล้วว่ามีนู่นนี่นั่นซึ่งจะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆหมดเลยไม่ว่าจะเป็นวัสดุกรองแล้วก็ตัวกรองที่เป็นตัว
อืมกล้อง
drum filter ก็บ่อนี้ตั้งใจจะเลี้ยงลมประมาณไหนครับ
อ่าพวกอาจจะเน้นไปทางพวกสายเอาพวกวาไรตี้
วาไรตี้แต่สุดท้ายแล้วหลักๆมันก็เลี้ยงปลาหลักไปในบ่อที่ condition เนี่ยแหละครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป้าหมายข้างหน้าคือลุงเข้าใจว่าพี่ไก่นะชอบงานประกวดมากงานประกวดคือการประกวดปลาเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงครับในมุมของพี่ไก่
ผมมันยังไม่ได้ไปถึงขั้นที่แบบชอบประกวดดีกว่าแต่ว่ายังไม่เคยแบบว่าเอ้ยเลี้ยงเลี้ยงแล้ว condition มันแล้วก็ประกวด
อ๋อ อ๋อ
เรายังไม่ได้ถึงขั้นนั้นเลยครับ
ก็คือ challenge ของเราก็คือแบบเราอยากจะเลี้ยงปั้นใช้คำว่าปั้นปลาที่แบบมันพอมีศักยภาพจะไม่ใช่ปลาสวยนะวันนั้น
อ่ะอนาคตอนาคต อ่าครับ
เพื่อที่จะเอาไปประกวดในวันข้างหน้าเกิดความอิ่มเอิบใจนะครับว่าปลาเราเลี้ยงเองไม่ใช่แบบเฮ้ยเรามีเงินก็จ่ายแล้วก็ ship เข้ามาประกวด
อืม ครับ ครับ ก็กำลังเริ่มต้นพยายามอยู่
ทีนี้ในมุมมองของงานประกวดไหนๆเราก็พูดถึงงานประกวดแล้วในมุมของลุงนะครับบางคนอาจจะแอนตี้ว่าทำไมต้องประกวดมันก็จะมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นค่าดำเนินการค่าส่งประกวดค่าบ่อค่าอะไรก็แล้วแต่มันเป็นผลพวงนะครับสำหรับปลาประกวดมันไม่มีเงินรางวัล
ครับ อืม ค่าบ่อ ใช่
เอาจริงๆล่ะสำหรับลุงแล้วลุงว่ามันน่าจะมีผู้ใหญ่ในสมาคมเนี่ยเขาก็บอกว่าปลาคาร์ฟเนี่ยมันเป็นปลาของคนมีสตางค์คนมีสตางค์เขาไม่ต้องการเงินเขาต้องการเกียรติยศต้องการชื่อเสียงแต่ถ้าคิดในแบบลุงลุงก็ว่าถึงมีสตางค์ไม่ต้องการเงินแต่มันก็พอจะมาเขาเรียกว่าอะไร
ก็น่าจะมีบ้าง
ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายเพราะว่าเวลาที่เราจ้างคนมาแพ็คปลามันก็จะเป็นเงินทั้งนั้นนะครับก็อารมณ์ประมาณนึงมุมมองในการประกวดของลุงอ่ะลุงคิดว่าข้อดีหลักๆเลยปลาที่ส่งประกวดแล้วมันติดรางวัลถือว่าเป็นการพิสูจน์คนขายคนขายอาจจะบอกว่าปลาสวยส่งประกวดได้เลยได้เลยได้รางวัลหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมันได้รางวัลมาติดรางวัลเนี่ยก็ถือว่ามันสวยสมกับราคาที่ขายให้เรามาใช่ไหมครับ
ปลาปลาเราใครก็เรามองก็สวยสวยแต่มันต้องไปตัดสินกันจริงๆที่งานประกวด
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็คนที่มาตัดสินก็คือคนกลางไม่ได้แบบลุงมาบ้านคุณไก่คุณไก่ถามว่าปลาสวยไหมมันก็ด้วยด้วยเรียกว่าอะไรมารยาทจะบอกว่าไม่สวยก็ไม่ได้ก็อ่าก็ประมาณนึงแต่ถ้าเราไปส่งงานประกวดแล้วนะไม่มีมารยาทแล้วเขาก็ตัดสินตามมาตรฐานของเขาทีนี้อยากจะฝากอะไรสำหรับนักเลี้ยงที่สนใจปลาคาร์ฟอาจจะเลี้ยงปลาคาร์ฟอยู่บ้างแล้วแต่ทีนี้คือถ้าเกิดอยากจะส่งปลาประกวดหรือว่ามีปลาประกวดในครอบครองเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นอะไรยังไงครับในมุมมองของของพี่ไก่
ใช่ อ่า ใช่ ใช่ ในมุมมองผมสิ่งแรกที่อยากจะบอกมือใหม่ก็คือผมมองว่าให้ศึกษาข้อมูลเย็นๆ
ใจเย็นอือหือ
อ่าปลาเนี่ยมันมีมาตลอดครับปลาสวยมีทุกปีเราไม่จำเป็นต้องรีบเพราะอย่างผมเนี่ย
รีบ
รีบ รีบคือรีบโอเคมันมาทางลัดแต่ทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่ายถ้าเราศึกษาข้อมูลอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ต้องจ่ายเยอะอะไรแบบนั้น
<laughs> รีบ ทางรัฐ ใช่ทุกอย่างมันมีแหละ ครับก็จริงๆแล้ว channel ในการที่เราจะไปหาความรู้เรื่องปลาคาร์ฟเนี่ยมันมีเยอะนะค่อนข้างจะออนไลน์หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศตอนนี้มันก็ยังมีกลุ่มต่างๆนะครับที่ให้ความรู้หรือว่ามีปลามาพูดคุยกันนู่นนี่นั่นนะครับก็ยังมีอยู่หลายช่องสำหรับใครที่ชอบปลาคาร์ฟนะครับก็ไปติดตามได้ก็ช่องกูรูปลาคาร์ฟก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่จะนำความรู้เกี่ยวกับปลาคาร์ฟสำหรับนักเลี้ยงมือใหม่คนที่สนใจแล้วรู้ว่าจะเป็นมืออาชีพเหมือนพี่ไก่ก็ก็ก็เสพได้อยู่นะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ไก่มากๆนะครับที่ให้ลุงนินูนะครับมาเยี่ยมชมบ่อมาดูปลาเข้าใหม่ซึ่งวันนี้มีปลาแบบไซส์นะครับเก้าสิบเซนซึ่งวิธีการเราดูปลานะครับลุงก็อยากอยากจะเสนอไม่ว่าจะเป็นพี่ไก่เลยว่าคนที่ชมช่องกูรู้ปลาคาร์ฟของลุงนินูนะครับก็คือเราจะซื้อปลาถูกหรือว่าปลามาเลี้ยงเล่นๆน่ะเราอาจจะซื้อออนไลน์ได้ดูจากคลิปดูจากภาพถ่ายแล้วก็ดูจากมาตรฐานของคนขายว่าเชื่อถือได้ไหมนะครับอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราจะซื้อปลาไซส์ใหญ่ๆคุณภาพดีๆราคาสูงๆเนี่ยควรจะดูตัวจริง
ใช่ครับ โอ้ ไปดูตัวจริงใช่
นะครับเพราะว่าคนขายนะครับก็พยายามจะหามุมที่มันสวยที่มันสมบูรณ์ที่สุดที่จะได้ขายได้นะครับนี้ลุงนินูนะครับแล้วก็ช่องกูรูปลาคาร์ฟก็ขอขอบคุณพี่ไก่มากนะครับที่ให้มาชมปลาไว้ก่อนการ์ตูนครับตัวการ์ตูนพวกมา
ดราก้อนบอลครับ
ดราก้อนบอลสวยมากนะครับแล้วก็บ่อที่สวยแล้วก็ลุงคิดว่าบ่อสไตล์ของพี่ไก่น่าจะมีน้อยบ่อมากที่สามารถเอาบ่อเข้ามาเลี้ยงเข้ามาอยู่ในตัวบ้านได้นะครับ
สามารถดูได้ทุกวัน
ดูได้ทุกวันแล้วก็ไม่ร้อน
ดูทั้งวันไม่ร้อน
มีหลังคานะครับวันนี้ขอบคุณพี่ไก่มากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับคุณครับครับ